รู้จักเรือหลวงคีรีกองเรือฟริเกตที่ 1 รบได้ 3 มิติผิวน้ำใต้น้ำอากาศรับใช้ประเทศชาติมาถึง 50 ปีแล้ว เรือหลวงคีรีหมายเลขข้างตัวเรือ 432 เป็นเรือฟริเกตสังกัดกองเรือฟริเกตที่ 1 หมวดเรืออาที่ 1 กองเรือยุทธการเป็นเรือที่มีความสามารถในการรบทั้ง 3 มิติทางด้านอากาศผิวน้ำและใต้น้ำได้เป็นอย่างดีรับใช้ประเทศชาติมาถึง 50 ปีแล้ว โดยในปีพุทธศักราช 2512 ทรไทยได้สั่งต่อเรือจากบริษัท Norfolk Shipbuilding Red Dog Corporation สหรัฐอเมริกาจำนวนหนึ่งลำคือรลอตาปี ต่อมาในปีพุทธศักราช 2514 ทอนไทย ได้สั่งต่อเพิ่มอีกหนึ่งลำคือรลอคีรีรัฐวางกระดูกงูเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2515 ขึ้น ระหว่างประจำการเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม พุทธศักราช 2517 มีระวางขับน้ำเต็มที่ 1,138 ตัน เป็นเรือประเภทเรือฟริเกตตรวจการ Patrol Frigate โดยมีอาวุธประจำเรือประกอบด้วยปืนใหญ่เรือโทมลเรือ 76 62 Compact ขนาด 76 มิลลิเมตร 62 caliber ปืนใหญ่กลเบรเดอร์โบฟอสไท107 ขนาด 40 มิลลิเมตร 70 caliber ปืนใหญ่กล Red Metal MK 20 DM6 ขนาด 20 มิลลิเมตร 85 caliber ปืนกล US Ordnance M2 HB ขนาด 12.7 มิลลิเมตร แท่นตอร์ปิโดเรดิออน MK 44 รางปล่อยระเบิดลึก MK9 สำหรับระเบิดลึก MK6 และ MK9 เมื่อเวลา 12:40 น.วันที่ 14 มีนาคม 2567 เกิดเหตุไฟไหม้เรือหลวงคีรีรัฐ ระหว่างจอดเทียบท่าที่แหลมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี